สวัสดีค่ะนักเรียนกลับมาพบกับครูแก้วนะคะ กับบทเรียนออนไลน์ของกลุ่มสาระคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 วันนี้เราจะเรียนเรื่องการคูณทศนิยมนะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนเรื่องการคูณทศนิยมกันนะคะ นักเรียนเราไปท่องสูตรคูณ 3 แม่ก่อนนะคะ แล้วก็เล่นเกมคณิตศาสตร์กัน สูตรคูณในวันนี้ก็จะเป็นแม่ 9 แม่ 8 และแม่ 6 พร้อมแล้วใช่ไหมคะ เราไปท่องสูตรคูณพร้อมกันเลยค่ะ 9 1 9 9 2 18 9 3 27 9 4 36 9 5 45 9 6 54 9 7 63 9 8 72 9 9 81 90 เป็น 90 91 เป็น 99 92 เป็น 108 8 1 8 8 2 16 8 3 24 8 4 32 8 5 40 8 6 48 8 7 56 8 8 64 8 9 72 80 เป็น 80 81 เป็น 88 82 เป็น 96 6 1 6 6 2 12 6 3 18 6 4 24 6 5 30 6 6 36 6 7 42 6 8 48 6 9 54 60 เป็น 60 61 เป็น 66 62 เป็น 72 เป็นยังไงคะนักเรียน เดี๋ยวเราไปเล่นเกมกันต่อเลยนะคะสำหรับเกมวันนี้นะคะ ครูก็จะให้นักเรียนหาผลลัพธ์ของตัวเลขที่กำหนดให้ โดยแต่ละข้อจะมีเวลา 5 วินาทีนะคะ นักเรียนพร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วเราไปเริ่มเล่นเกมกันเลยค่ะ เราไปดูหลักการคูณทศนิยมกันนะคะนักเรียน ขั้นแรกเลยนะคะ การคูณทศนิยมให้คูณแบบเดียวกับคูณจำนวนนับนะคะ ขั้นต่อไปนะคะ ให้นำจำนวนทศนิยมทั้งตัวตั้งและตัวคูณมารวมกันนะคะ ขั้นสุดท้ายนะคะ ผลลัพธ์ที่ได้จะมีจำนวนทศนิยมเท่ากับผลรวมของทศนิยมของตัวตั้งและตัวคูณนะคะ เราไปลองดูโจทย์กันนะคะนักเรียน ข้อแรกเลยนะคะ 8.35 คูณ 2 ขั้นแรกนะคะ ให้คูณแบบเดียวกับจำนวนนับใช่ไหมคะ เราก็เริ่มตั้ง 8.35 เป็นตัวตั้ง 2 เป็นตัวคูณ นำทั้ง2จำนวนนี้มาคูณกันนะคะ คูณแบบเดียวกับจำนวนนับเราก็เริ่มเลยนะคะ ให้นักเรียนมองเสมือนว่า ทั้งสองจำนวนไม่มีทศนิยมก่อนนะคะ เราจะเริ่มคูณแบบเดียวกับจำนวนนับ 2 คูณจำนวน สุดท้ายเลยใช่ไหมคะ 2 5 10 ใส่ 0 ทด 1 ใช่ไหมคะ เราก็ทดหลักถัดไป 2 3 6 ทดอีก 1 เป็น 7 นะคะ ต่อไป 2 ไปคูณเลข 8 เลยนะคะนักเรียน 2 8 16 ใส่ 6 1 ไม่มีตัวทดเราก็ใส่มาด้านหน้าได้เลย ต่อไปนะคะ ให้รวมจำนวนทศนิยมของตัวตั้งและตัวคูณนะคะ ก็ดูที่ตำแหน่งของทศนิยมใช่ไหมคะ ตัวตั้งมีทศนิยมกี่ตำแหน่งคะ 2 ตำแหน่ง ตัวคูณล่ะคะ ตัวคูณไม่มีทศนิยมนะคะ เราก็ใส่ศูนย์นำมา รวมกันนะคะ รวมกันก็จะได้ทศนิยมทั้งหมด 2 ตำแหน่งถูกไหมคะ ต่อไปนะคะ เราก็นำจำนวนของทศนิยมเนี่ยค่ะ มาใส่ที่ผลลัพธ์ มี2จำนวนใช่ไหมคะ เราก็เริ่มนับจากข้างหลังมาก่อนนะคะ ตำแหน่งที่1 ต่อไปก็ตำแหน่งที่2 2ตำแหน่งครบแล้ว ดังนั้น 8.35 คูณ 2 จึงเท่ากับ 16.70 เราก็ ตอบนะคะ 16.70 เดี๋ยวดูตัวอย่างข้อต่อไปกันเลยค่ะ 3.05 คูณด้วย 0.2 เริ่มต้นนะคะ เราก็ให้คูณแบบเดียวกับจำนวนนับ นำ 3.5 มาตั้ง เราก็นำ 0.2 มาวางโดยให้ตัวเลขตัวท้ายสุดตรงกัน ต่อจากนั้นก็นำมาคูณปกติเลยนะคะ เราก็นำแม่ 2 2คูณ5 2 50 นะคะ ใส่ 0 ทด 1 ต่อไป 2คูณ0ได้ 0 ทดอีก 1 ก็ได้ 1 นะคะ 2คูณ3ได้ 6 นะคะ ต่อไปเราไปดูนะคะ เอาจำนวนของทศนิยมทั้งตัวตั้งและตัวคูณมารวมกัน ก็นับนะคะ ตำแหน่งทศนิยมของตัวตั้งมี 2 ตำแหน่ง ตำแหน่งทศนิยมของตัวคูณมี 1 ตำแหน่งนำมารวมกันนะคะ ก็ได้ทั้งหมด 3 ตำแหน่ง เราก็นำนะคะ ตำแหน่งของทศนิยมที่รวมกันเนี่ยค่ะ มาใส่กับผลลัพธ์ ก็นับไปจากตัวท้ายสุด 1 ตำแหน่ง ขยับไปอีก 1 ตัวก็ 2 ตำแหน่ง ขยับไปอีก 1 ตัวก็ 3 ตำแหน่ง ข้อนี้ 3 ตำแหน่งโดยที่ไม่มีตัวเลขหน้าทศนิยม ดังนั้นเราก็เติม 0 หน้าจุดทศนิยม 3.05 คูณกับ 0.2 นะคะ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ 0.610 คำตอบที่ได้ก็คือ 0.610 เดี๋ยวเรามาเล่นเกมกันอีกสักนิดนะคะนักเรียน พร้อมแล้วเราไปเล่นเกมกันเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะนักเรียนพอจะทำกันได้ไหมคะ ฝึกบ่อยๆนะคะ นักเรียนก็จะคล่องขึ้น เดี๋ยวเราไปเรียนกันต่อเลยค่ะ เรามาดูตัวอย่างข้อนี้กันนะคะนักเรียน 8.5 คูณ 0.9 ขั้นแรกเราก็คูณแบบเดียวกับการคูณจำนวนนับใช่ไหมคะ ก็นำ 8.5 ตั้ง คูณด้วย 0.9 เวลานักเรียนตั้งคูณ นักเรียนต้องวางให้ตัวหลังสุดตัวท้ายสุดนะคะตรงกัน นำไปคูณกันเสมือนว่ายังไม่มีจุดทศนิยมนะคะ เราก็ท่องสูตรคูณแม่อะไรคะ แม่ 9 9 5 9 1 9 9 2 18 9 3 27 9 4 36 9 5 45 ใส่ 5 นะคะ ทด 4 นักเรียนทด 4 ก็ทดหลักถัดไปทางด้านซ้ายมือใช่ไหมคะ ต่อไป 9 คูณ 5 แล้ว 9 ก็คูณ 8 9 5 45 9 6 54 9 7 63 9 8 72 72 ทดอีก 4 เป็น 76 ใช่ไหมคะ นักเรียนก็ใส่ 6 ทด 7 แต่ 7 ไม่มีตัวทดเราก็นำ 7 มาใส่หน้า 6 ได้เลย ต่อไปเราไปนับนะคะจำนวนทศนิยมของตัวตั้งและตัวคูณกันนะคะ เราไปดูตำแหน่งทศนิยมของตัวตั้งเลยค่ะ มี 1 ตำแหน่ง ตัวคูณก็มีทศนิยม 1 ตำแหน่ง นำทศนิยมทั้งสองมารวมกันนะคะ ก็จะได้ผลลัพธ์ของทศนิยมคือ 2 ตำแหน่ง ดังนั้นตำแหน่งของทศนิยมของผลลัพธ์นะคะ จึงเท่ากับผลรวมของทศนิยมก็คือ 2 เราก็นำทศนิยมไปใส่ที่ผลลัพธ์ เวลานักเรียนนับทศนิยมให้นับจากด้านขวามือสุดมานะคะ เราก็เริ่มนับตัวแรก ตำแหน่งที่ 1 ก็ไม่ใส่เราก็ขยับมาอีก 1 ตำแหน่ง เป็นตำแหน่งที่ 2 เราได้ 2 ตำแหน่งตามที่เราต้องการแล้ว ก็จะเป็นคำตอบของ 8.5 คูณกับ 0.9 จึงเท่ากับ 7.65 ดังนั้น 7.65 จึงเป็นคำตอบของข้อนี้ ดูกันอีกสักข้อนะคะนักเรียน เรามาดูโจทย์ข้อนี้กันนะคะนักเรียน 3.3 คูณ 1.4 ก็ให้เริ่มคูณแบบเดียวกับการคูณจำนวนนับนะคะ นักเรียนก็นำ 3.3 ตั้งนะคะ คูณด้วย 1.4 นักเรียนวางเลข 4 ให้ตรงกับตัวท้ายนะคะ แล้วก็นำมาคูณกัน เราเริ่มคูณที่เลข 4 ก่อนนะคะ4คูณ3 4 3 12 ใส่ 2 ทด 1 ต่อไป 4คูณ3ที่หลักหน่วยนะคะ 4 3 12 ทดอีก 1 เป็น 13 ใส่ 3 ทด 1 ใช่ไหมคะ ไม่มีตัวทดนักเรียนก็นำ 1 มาใส่ด้านหน้า ต่อไปเราไปคูณเลข 1 นะคะ เลข 1 เปรียบเสมือนหลัก 10 แต่จริงๆเป็นหลักหน่วยใช่ไหมคะ แต่เวลาเราคูณแบบเดียวกับจำนวนนับเนี่ย เราก็จึงนำ 0 มาใส่ไว้ด้านหลังก่อนนะคะ 1 ย้อนกลับไปคูณ 3 1 คูณ 3 ได้ 3 1 คูณ 3 ได้ 3 นำมาบวกกันนะคะ ก็บวกตามปกติ 2 บวก 0 ได้ 3 บวก 3 ได้ 6 1บวก3ได้4นะคะ ขั้นต่อไปนะคะนักเรียนให้รวมจำนวนทศนิยมของตัวตั้งและตัวคูณนะคะ เราก็มาเริ่มดูที่ตำแหน่งของทศนิยมกันนะคะ ตัวตั้งมี1ตำแหน่งถูกไหมคะ ตัวคูณก็มี1ตำแหน่ง เราก็นำทั้ง ตัวตั้งและตัวคูณมารวมกันนะคะ รวมกันแล้วได้1บวก1ได้2ใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะ ให้นำตำแหน่งของทศนิยมนะคะนักเรียน มาใส่ที่ผลลัพธ์ ตำแหน่งของทศนิยมเนี่ยมี2ตำแหน่งใช่ไหมคะ ก็นำตำแหน่งของทศนิยม ไปใส่นะคะ2ตำแหน่งนะคะ มาดู ตำแหน่งที่1ตำแหน่งที่2ดังนั้นนะคะ 3.3 คูณ 1.4 จึงเท่ากับ 4.62 นักเรียนก็นำไปตอบนะคะ เดี๋ยวเราไป ท่องสูตรคูณกันอีกสักรอบนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ครูก็ให้นักเรียนทบทวนสูตรคูณนะคะ ทบทวนการท่องสูตรคูณตั้งแต่แม่ 2 ถึงแม่ 12 เราเรียนการคูณใช่ไหมคะ นักเรียนต้องคูณได้นะคะ สิ่งแรกเลยนะคะ นักเรียนจะต้อง ท่องสูตรคูณได้ สำหรับการเรียนในครั้งนี้นะคะ ถ้าใครไม่เข้าใจหรือยังสงสัย ให้นักเรียนทักเข้ามาในไลน์ส่วนตัวของครูนะคะ ถามคำถามทิ้งไว้แล้วครูจะมาตอบคำถาม พบกันใหม่กับการเรียนออนไลน์ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ 5 1 5 5 2 10 5 3 15 5 4 20 5 5 25 5 6 30 5 7 35 5 8 40 5 9 45 5 10เป็น50 51เป็น55 52เป็น60 25 1 25 25 2 50 25 3 75 25 4 100 25 5 125 25 6 150 25 7 175 25 8 200 25 9 225 25 10 250 25 11 275 25 12 300